เคยปวดตาเวลาเล่น Facebook ไหมครับ สาเหตุก็มาจากแสงจากมือถือหรือสมาร์ทโฟนของเรามาเข้าดวงตาทำให้เราปวดตา ดังนั้นการลดแสงจากแอปพลิเคชันหรือมือถือของเราจะทำให้เราปวดตาน้อยลง และการลดแสงจากแอป Facebook ก็คือการเปิดโหมดสีเข้ม มีวิธียังไง มาดูกันครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อๆไปนะครับ เริ่มจากเปิดแอป Facebook ขึ้นมานะครับ และไปที่ขีดสามขีดขวามือบน เลื่อนลงมาหารูปฟันเฟือง หรือการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าแอปใครยังไม่ได้ตั้งค่าให้เป็นภาษาไทย ก็ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่า แต่ถ้าในภาษาอังกฤษก็จะเป็น Setting กดเข้าไปครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Language เป็นรูปลูกโลกนะครับผม กดเข้าไป ก็จะเป็นหัวข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็จะมีภาษาต่างๆให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกภาษาไทย หรือจะเป็นภาษาของอุปกรณ์ก็ได้นะครับ ถ้าภาษาของอุปกรณ์เราตั้งค่าให้เป็นภาษาอังกฤษ Facebook ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าอุปกรณ์มือถือของเราตั้งค่าเป็นภาษาไทย Facebook ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็เลือกไทยนะครับผม แล้วก็เปิดปิดแอปหนึ่งครั้งนะครับผม เปิดขึ้นมาใหม่ แล้วไปที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาหารูปฟันเฟือง การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดเข้าไป กดเข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาหาคำว่าโหมดสีเข้ม หรือจะเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับ กดเข้าไป แล้วจะมีสามหัวข้อให้เลือกนะครับ เปิดก็คือเปิดโหมดสีเข้ม ปิดก็คือจะเป็นพื้นหลังสีขาวอย่างนี้ตัวหนังสือสีดำนะครับ ถ้าเป็นโหมดสีเข้ม พื้นจะเป็นสีดำ แล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นสีขาว ส่วนรูปต่างๆที่เราโพสต์หรือคนอื่นโพสต์ที่เราเห็น หรือจะเป็นวิดีโอก็ยังเป็นต้นฉบับเดิมนะครับ หรือจะใช้วิธีเลือกใช้การตั้งค่าของระบบก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในระบบมือถือของเราไปตั้งค่ายังไงนะครับผม อันนี้ก็ถ้าไม่มั่นใจเราก็เลือกเปิดครับผม อ่า เห็นไหมครับ การเปลี่ยนแปลงก็จะได้เป็นโหมดสีเข้มแล้ว ปิดแอปแล้วก็เปิดแอปอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ก็จะได้เป็นโหมดสีเข้มแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างครับ Facebook โหมดสีเข้ม ซึ่งข้อดีของโหมดสีเข้มก็คือแสงจากแอป Facebook มากระทบดวงตาเราน้อยลง ทำให้เราไม่ปวดตาเวลาเราเล่น Facebook ในที่แสงน้อย หรือเราปิดไฟเล่นในเวลากลางคืน แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่น Facebook หรือสมาร์ทโฟน ในขณะที่เราปิดไฟในเวลากลางคืนนะครับ ซึ่งแสงจำนวนมากเข้าดวงตา และสะสมเป็นระยะเวลานานอาจทำให้ตาเราเสียได้นะครับ ด้วยความห่วงใยจาก TEN Arts นะครับ หากมีข้อสงสัยอยากจะซักถาม ก็ฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ